ผู้หญิงคนนี้จะอนาถาจริงหรือไม่เนี่ยอันนี้ต้องมีการตรวจสอบนะครับเพราะว่าหลายคนพยายามตรวจสอบอยู่ว่าเอ๊ะเธอโม้หรือเปล่า นะครับเธอทำแบบนี้เพื่ออะไรเธอประกาศขายดวงตาตัวเองในจำนวนเงิน 20,000 บาทเธอท้องแก่นะครับเพื่อเอาเงินส่วนนี้นะครับมาจุนเจือครอบครัวในยามที่คลอดลูกออกมาดูคลิปต้นเรื่องครับ
ฟัง
ก็คือหนูอยากได้ทุนหนึ่ง เอาเก็บสำรองไว้เผื่อลูกเจ็บลูกป่วยหรือว่าตัวเอง แล้วก็จะเอาทำทุนไว้ขายของเล็กๆน้อยๆอันไหนทำได้ก็ทำ แล้วการที่หนูไม่มีบ้านหนูก็ เผื่อจะได้เช่าบ้านอยู่กับลูกพูดง่ายๆ
ตั้งใจประกาศขายดวงตาข้างไหน
ข้างขวาค่ะ
ข้าง พูดถึงข้างไหนก็ได้ใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะ
ขายเท่าไหร่ครับ
ใจจริงอ่ะหนูแค่ต้องการเงินแค่20,000แค่นั้นแหละพี่ หนูไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงนะพี่แต่ถ้าคนเราอะในเมื่อมันไม่มีอะไรแล้วอะ นี่แหละคือสิ่งสุดท้ายที่คิดว่า จะช่วยตัวเองและลูกได้ก็แค่นั้นก็คือ
นะฟัง
เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็น
หนูอยากได้ทุน หนึ่ง
คลิปที่ขอความช่วยเหลือจะขายดวงตานะครับมองได้สองมุมครับถ้าเป็นเรื่องจริงอันนี้น่าเห็นใจนะครับเพราะว่าเธอท้องแก่กำลังจะคลอดลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยพม.ต้องยื่นมือลงไปช่วยเหลือแล้วก็อีกหลายๆฝ่ายแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องจริง
เอาเก็บสำรองไว้เผื่อลูกเจ็บลูกป่วยหรือว่าตัวเอง แล้วก็ แล้วการที่หนูไม่มีบ้านหนูก็
แล้วเธอมาโพสต์แบบนี้พรบคอมพิวเตอร์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังคมก็เลยต้องมีการตรวจสอบครับ
เผื่อจะได้เช่าบ้านอยู่กับลูก
ตั้งใจประกาศ
คุณวนิดาอายุ 39 ปีวันนี้ก็บอกกับทีมข่าวผ่านวิดีโอคอลนะครับที่มาของการประกาศขาย
ข้างขวา
ข้าง
ดวงตาข้างขวา
พูดถึงข้างไหนก็ได้ใช่ไหม
นะครับ 20,000 บาท
ใช่
เพื่อหาทุนนะครับนะลูกกำลังจะคลอดนะครับเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยฉีด
ขายเท่าไหร่
ใจจริงอ่ะหนูแค่ต้องการเงินแค่ 20,000แค่
ยาทำวัคซีนอะไรแบบนี้ นะครับจะได้หาเงินมาเช่าบ้าน
แต่ถ้าคนเรา
ทำมาหากินเล็กๆน้อยๆ พอประทังชีวิตอะไรทำนองนั้น
คิดว่า
เรื่องราวของคุณวนิดานะครับเมื่อแชร์ออกไปในโลกออนไลน์หลายคนแน่นอนครับนะ
หนูอยากได้ทุน
เขาก็สงสารเขาเห็นใจคือคนลำบากเนี่ยเราเห็นใจนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เขาสงสารกันแต่เรื่องนี้เองนะครับเขาก็อยากให้มีการตรวจสอบกันให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนเพื่อสังคมจะได้ไม่โดนหลอกนะครับถ้าเป็นเรื่องจริงเราต้องยื่นมือลงไปช่วย วันนี้เราไปคุยกับคุณสุรเชษฐ์กับคุณปณิสรานะครับหรือว่าเจ๊แอนนะครับซึ่งเป็นเจ้านายเก่าของนางวนิดา เจ๊แอนบอกแบบนี้ครับบอกว่าพอดูข่าวดูคลิปแล้วที่จะขายดวงตากับเงิน 20,000 บาทเธอตกใจนะครับว่า ลูกน้องเก่าเนี่ยโอ้โห ลำบากขนาดนั้นเลยเหรอถึงต้องประกาศขายดวงตาเนี่ยนะครับ แล้วก็งงด้วยครับว่าช่วงวันลอยกระทงที่ผ่านมาคือต้นเดือนที่แล้วต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยลูกน้องคนนี้เคยขอลางานไปคลอดลูกเอ๊ะทำไมมาบอกว่าคลอดลูกช่วงเดือนธันวาคม
ค่ะ อืม อืม
เจ๊แอนก็เลยงง
อืม
วันนี้ก็เลยเดินทางมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลที่อุดรธานีครับ เจ๊แอนเล่าต่อครับบอกว่าวนิดาคนนี้เขาเคยมาขอสมัครงานนะเธอเองก็เมตตาเลยแหละแต่ก็ต้องมีการตรวจสอบกันก่อนว่าเอ๊ะ
เก็บสำรองไว้เผื่อลูกเจ็บลูกป่วยหรือว่าตัวเอง
เป็นอาชญากรหรือเปล่าก็ตรวจกันก่อนว่ามีประวัติไหมไม่มี
แล้วก็ จะเอาทำทุ ไว้ขายของเล็ก
โอเคเคลียร์ ก็เลยรับเข้ามาทำงานนะครับเป็นลูกน้องทำงานดูแลสวนครับงานเล็กๆน้อยๆก็คือรดน้ำต้นไม้พรวนดินให้ปุ๋ยอะไรก็ว่ากันไปเพราะเจ๊แอนก็บอกว่าทำอะไรได้ไม่มากหรอกแต่เธอสงสารเพราะท้องแก่แล้วอะไรแบบเนี้ยพอทำมาได้2วันเจ๊แอนเล่าต่อครับ10
เช่าบ้าน
พฤศจิกายน
ใช่
วันลอยกระทง
ซื้อบ้านที่ว่า
จู่ๆลูกน้องคนนี้ก็ออกจากสวนไปแล้วส่งเมสเสจกลับมาบอกว่า
เล็ก
เจ๊
วันหน้ามาเราแข็งแรงก็
หนูเจ็บท้องอาจจะคลอดลูกแล้วขอกลับบ้านนะที่อุบลราชธานี
เกี่ยว ขายเลี้ยงลูกไปอะไรอย่างเงี้ย
จากนั้นลูกน้องคนนี้ก็ส่งรูปเด็กมาให้ดูเหมือนว่าคลอดแล้ว
ขายดวงตา
ตัวเจ๊แอนเองก็เลยติดต่อไปยังโรงพยาบาลนะครับที่ลูกน้องคนนี้คลอดเพื่อจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือไง
พูดถึง
แต่เอ๊ะทำไมไม่มีชื่อของวานิดามาคลอดลูกล่ะเธอก็เลยแหม่งๆนะก็เลยเปลี่ยนใจยังไม่ช่วยเหลือจนกระทั่งมาเจอข่าวเนี้ยจึงตกใจ
อืม
ลองฟังเจ๊แอนดูครับ
จะเอาทำทุน
คือแอนมองว่า เขาบอกว่าเขาไม่มีที่ไปเขาไม่มีเงินแอนก็บอกแล้วว่าอยู่ที่สวนแอนเนี่ยก็ทำงานแล้วก็ได้เงินส่วนลูกแอนก็จะเลี้ยงให้ซึ่ง ถ้าคนไม่มีที่ไปแอนว่ามันมั่นคงนะคะเพราะว่าสวนแอนนะ50 ไร่ มันมั่นคงอยู่แล้ว แต่แอนไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุลึกๆแล้วเขามีเบื้องหลังอะไรอีก พ่อแม่เลิกกันตั้งแต่เด็กๆพ่อตายตัวเองก็ต้องแต่งงานตั้งแต่อายุ16แล้วก็สามีคนแรกตายลูกตายพอมาสามีคนที่สองตายมีเงินเท่าไหร่ก็หมดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทุกอย่างค่ะด้วยหลายๆสถานการณ์ที่เขา บอกเรามามันไม่ตรงอ่ะเราเช็คแล้วมันไม่ตรงเราก็เลย ไม่อยากให้คนอื่นเนี่ย ต้องพิจารณาดูเอาอะค่ะว่าอะไรเป็นอะไร
เอาละครับท่านผู้ชมครับโรงพยาบาลอุดรธานีให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าผู้ป่วยก็คือวนิดาเพิ่งจะคลอดลูกเมื่อวานนี้ครับ เด็กที่คลอดออกมาครับเป็นทารกเพศหญิงแข็งแรงดีแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษานะครับเนื่องจากว่าคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ใช้บัตรทองถูกไหมครับเขาใช้บัตรทองและหลังจากที่ข่าวออกไปขณะนี้มีนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็
ค่ะ
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตอนนี้เข้ามาดูแลอย่างเต็มที่ครับขณะที่คุณพานุมาตรหรือว่าเฮียเปียกนะครับเจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วยครับก็ตั้งใจจะเข้าช่วยเหลือ หญิงสาวรายนี้ครับโดยการรับบริจาควันนี้ก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลเช่นเดียวกัน หลังจากที่คลิปนี้เมื่อแชร์ออกไปแล้วนะครับมีคนที่เมตตาคนใจบุญเยอะที่อยากบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือแบบนี้แล้วก็พอมาเจอกับเจ้านายเก่าของผู้หญิงรายนี้นะครับพอได้มีการพูดคุยกัน มันเกิดพิรุธหลายอย่างที่มันยังไม่เคลียร์ไงเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ทุกอย่างมันเลยต้องสต็อปไว้ก่อนแบบนี้ลองฟังเฮียเปียกดูครับ
น้องเมื่อรับทราบข้อมูลแล้วตามที่ท่านรองผอ.ได้แจ้งและคุยกับน้อง น้องก็ เดี๋ยววันที่น้องเขาพักฟื้นเสร็จแล้วจะได้ออกจากโรงพยาบาลยังไงเดี๋ยวผมคงจะต้องกลับเข้ามาสอบถามข้อเท็จจริงนะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะในเรื่องกระแสที่เป็นดราม่าในโซเชียลอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจขายดวงโพสต์ขายดวงตาก็ดีหรือว่าในเรื่องของการที่ส่งข้อความไปบอกนายจ้างเมื่อเดือนที่แล้วว่าคลอดแล้วเพื่อที่จะ ขอเงินจากนายจ้างเข้ามาดูแลว่า เหตุจำเป็นอะไรทำไมคุณวนิดาถึงต้องไปกล่าวอ้างกับนายจ้างว่าคลอดแล้ว
เห็นไหมครับทุกอย่างมันต้องเคลียร์ก่อนนะครับคือเขาหลายๆส่วนเห็นไหมครับสังคมเขาก็มีความเมตตาสังคมเขาอยากจะช่วยเหลือไงแต่ทุกอย่างมันต้องเคลียร์มันต้องชัดเจนก่อนว่ามันมีอะไรที่มันแหม่งๆหรือมันมีพิรุธหรือเปล่าตอนนี้เขาเลย stop เอาไว้ก่อนเบื้องต้นทุกส่วนนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวขอเคลียร์เรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่าสมควรที่จะให้การช่วยเหลือหรือไม่ครับ
ค่ะเพราะว่าทุกคนอยากจะช่วยนะคะแต่ว่าการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือก็จะต้องเปิดเผยทุกอย่างนะว่ามันเป็นการบริสุทธิ์ใจแบบนี้เพราะถ้ามันมีอะไรผิดพลาดมันจะได้ไม่เสียความรู้สึกกันนะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง